สบายดีทุกคนตอนนี้เฮามาตึกป่าอยู่หนอง ค่ะ
อันนี้ก็คือคน
คำนางนี้ไปเอากล้วยมาไปเอาหยัง
สีลงป่าเขาเนาะทุกคน
บ่
เท่จังเลยโอ้ว้าว
<laughs> ข้าวน้ำกองประมาณนี้
เฮ็ด เอาแตะ
อ้อ โอ้ยบ่ได้ลงไหนว่านซื่อๆเออ
เออตอนนี้กำลังเกี่ยมสีว่าน บอโจกำลัง กะเกี่ยม
ว่านไปคุณละเป็นยัง
ป้าดแกเรียบร้อย เอ็ด
Oh no now
หนาวบ่
เออ เอาว่านแห้มคือบ่แตกนำซั่นนะ
เย็นบ่ อ้าวจะวานมีเป็นเนาะ เป็นตะหมานอยู่บ่โจ นี่เป็นตาเลย สภาพอากาศนะทุกคน เย็นเจี๊ยบมีเป็นหวานเจี๊ยบได้เย็นเจี๊ยบ คือใหญ่เลยป่านะ บ่ ตัวแรกแห้งหมานด้วยนะ มีเป็นเอาซ้ำปล่อยคือเก่า ได้บ่คำนาง ว้าวหมานอยู่เนาะคำนางเนาะ
ห้าโต
ห้าตัว
ห้าโต
สภาพรวมๆรอบหนองมีกระสือตัวหนึ่งนางเฝ้าอยู่
สื่ออะไรจะสวยขนาดนี้
อืม
ตอนนี้กับดึกป่ามีได้เลยอยู่นี่นะเห็นป่ามันดอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันดินสะเพดสะเพดกำลังงามฮะมันจึงเนี่ยไปกินมากระทันเซฟเซฟอร่อยแห้งดู
ดิ้นคนงาม มันดิ้นคนงาม
นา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 เนอ
เอาเอา
ย่า
มันนี่พยุมโหกันแล้วมันนี่เอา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 
โอ้ยนางเอ้ย กำลังว่างเด้อ
<laughs> ไปบ่แพท ฮะ
มาตึกเอ้ยมาเก็บป่า
มาเก็บป่า
มาตึกป่าพระโอ้ย
เอาเอาตกหนองเลยนางเอาดีๆ
โอ้เขินแห้งสะดุด ไอ้นางไปลง
เพื่อสาเหตุหนอน
อีโพไป
เห็นหมูดู
ว่านนี้
อืม
ย่า
มันมีมี่ปิ้งนั่น
ปลาดุกน้อยทุกคน
น้อยแห้งจนแนมไม่เห็น
แม่เอ้ยอย่าเอิ้นลูกว่าอี อีลาเด้อ
ตอนนี้เฮากับมานางท่าอยู่โฮมกกมาขี้หมูเนาะทุกคน
อย่าเอิ้นลูก ว่าคมเด้อ
ท่าเก็บป่าสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคน บ๊ายบาย